没没ไม่ ไม่มี ไม่ได้ ยังไม่没关系没关系ไม่เป็นไร我没空我没空ฉันไม่ว่าง四四สี่我们要四双筷子我们要四双筷子พวกเราต้องการตะเกียบสี่คู่有有มี我有一辆车我有一辆车ฉันมีรถหนึ่งคัน要要ต้องการ ต้อง我要买车票我要买车票ฉันต้องการซื้อตั๋วรถ心心หัวใจ จิตใจ ใจกลาง我的心里只有你我的心里只有你ในใจของฉันมีแต่เธอ说说พูด刚才你说什么刚才你说什么เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ听听ฟัง我爱听音乐我爱听音乐ฉันชอบฟังเพลง看看ดู มอง让我看看让我看看ให้ฉันดูหน่อยเจี้ยวเจี้ยวเรียก เรียกว่า你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่ออะไร 请请 เชิญ กรุณา ถาม 请坐请坐 เชิญนั่ง 个个 ชิ้น อัน คน 我们有三个人。我们有三个人。พวกเรามีสามคน เจี้ยน เจี้ยน ชุด ตัว ชิ้น คำลักษณะนามของเสื้อผ้า你喜欢哪件外套？你喜欢哪件外套？คุณชอบเสื้อโค้ทตัวไหน ไขว้ ไขว้ ชิ้น อัน หยวน我想要那块蛋糕。我想要那块蛋糕。ฉันอยากได้เค้กชิ้นนั้น 来来 มา 来我家吧。来我家吧。มาที่บ้านฉันสิ 去去 ไป 你去哪儿？你去哪儿？คุณจะไปไหน 出出 ออก 出去走走吧。出去走走吧。 ออกไปเดินเล่นกันเถอะ เตี้ยน เตี้ยน ร้าน ร้านค้า 我喜欢去书店。我喜欢去书店。ฉันชอบไปร้านหนังสือ 车车 รถ รถยนต์ 你会开车吗？你会开车吗？คุณขับรถเป็นไหม？
学学เรียน เรียนรู้他学得很好他学得很好เขาเรียนได้ดีมาก 上上ด้านบน อยู่บน ขึ้นบน桌子上有什么桌子上有什么บนโต๊ะมีอะไร下下ด้านล่าง ด้านใต้ อยู่ล่าง ตก床下有一个箱子床下有一个箱子ใต้เตียงมีกล่องหนึ่งใบ雨雨ฝน下雨了下雨了ฝนตกแล้ว走走เดินไป我先走了我先走了ฉันไปก่อนนะ开开เปิด ขับรถ你能不能开灯你能不能开灯คุณเปิดไฟหน่อยได้ไหม打打ตี ทำให้แตก打电话โทร โทรศัพท์那我打电话给你那我打电话给你ถ้าอย่างนั้นฉันจะโทรหาคุณ买买ซื้อ我去买东西我去买东西ฉันจะไปซื้อของ卖卖ขาย苹果怎么卖苹果怎么卖แอปเปิลขายยังไง 做做ทำ姐姐在做饭姐姐在做饭พี่สาวกำลังทำอาหาร 给给ให้老师给了我三本书老师给了我三本书อาจารย์ให้หนังสือฉันมาสามเล่ม มา มา ไหม หรือไม่ คำแสดงคำถาม你想跟我来吗你想跟我来吗คุณอยากมากับฉันไหมเสี่ยวเสี่ยว เล็ก น้อย我要小杯的咖啡我要小杯的咖啡ฉันต้องการกาแฟแก้วเล็ก ต้า ต้า ใหญ่ โต中国很大中国很大ประเทศจีนใหญ่มาก ไทไทเกินไป มากๆ จังเลย你太漂亮了你太漂亮了คุณสวยจังเลย เหนิง เหนิง ความสามารถ สามารถ ได้我能坐在这里吗我能坐在这里吗ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม会会สามารถ เป็น ได้ จะ你会游泳吗你会游泳吗คุณว่ายน้ำเป็นไหม过过ผ่าน ข้าม แล้ว เคย你去过中国吗你去过中国吗คุณเคยไปประเทศจีนไหม 呢呢 แล้ว ล่ะ คำถามกลับ ถามหา แสดงกริยาที่กำลังทำอยู่你的朋友呢？你的朋友呢？เพื่อนของคุณล่ะ จื่อ จื่อ เด็ก ลูก คน เสริมท้ายคำศัพท์เพื่อเป็นคำนาม我儿子喜欢踢足球。我儿子喜欢踢足球。ลูกชายของฉันชอบเล่นฟุตบอล เจี้ยน เจี้ยน เห็น พบ เจอ明天见。明天见。แล้วเจอกันพรุ่งนี้ กง กง งาน คนงาน你做什么工作？你做什么工作？คุณทำงานอะไร ตัว ตัว มาก你别想太多。你别想太多。คุณอย่าคิดมากเกินไป 少少 น้อย冰块有点少。冰块有点少。น้ำแข็งน้อยไปหน่อย 早早 เช้าตรู่ ตอนเช้า เร็ว ล่วงหน้า ก่อนเวลา 早上好早上好 สวัสดีตอนเช้า เกา เกา สูง 我弟弟比我高。我弟弟比我高。น้องชายของฉันสูงกว่าฉัน 谁谁 ใคร 他是谁？他是谁？เขาคือใคร 星星 ดาว 你看见那颗星吗？你看见那颗星吗？คุณเห็นดาวดวงนั้นไหม 男男 ผู้ชาย ชาย 这是一个男厕所。这是一个男厕所。นี่คือห้องน้ำชาย 岁岁 ปี อายุ 我儿子八岁了。我儿子八岁了。ลูกชายของฉันแปดขวบแล้ว 手手 มือ 牵我的手牵我的手 จับมือฉัน 菜菜 อาหาร ชนิดอาหาร ผัก 我喜欢吃中国菜。我喜欢吃中国菜。ฉันชอบกินอาหารจีน。